สวัสดีตอนเช้าทุกคน วันนี้เราจะมาทำacne Morning Routine นะทุกคน เพราะว่า จากประสบการณ์จริงๆเลย อันนี้คือแบบเริ่มหายดีแล้วนะ อันนี้ให้เห็นหน้าสดเลยนะ เพิ่งแบบเช็ดหน้าเมื่อกี้นะ เมษาจะให้ดูว่า อุ้ย <laughs> เมษาจะให้ดูว่า สิ่งที่เมษาใช้เช็ดหน้าก่อนล้างหน้านะทุกคน นี่เลย อันนี้เราไม่มีสปอนเซอร์ใดๆทั้งนั้น นี่คือ เป็นของนีเวียสำหรับสิวเลยนะ อันนี้คือใช้มา นี่ขวดที่2แล้ว มันดีมากๆเลยคือเช็ดแล้วแบบหน้าสะอาดมาก เมษาจะให้ดูสำลีที่เมษาเช็ดทุกคน สำลีแบบดำมากอ่ะ มันเช็ดออกมากๆเลยนะ ของกานิเย่แต่ว่ากลับไทยใช่ไหมก็เลยแบบว่าเห็นอันนี้ก็เลยซื้อมา แล้วช่วงที่กลับอ่ะ มันเป็นสิวหนักมากๆ เดี๋ยวเมษาจะให้ดูรูปนะ คือเมษาไปหาหมอด้วย เดี๋ยวเมษาจะมารีวิวให้ฟังนะ ตอนที่เมษาไปหาหมอ ตอนเช้าอ่ะ เมษาใช้อะไรบ้าง นี่เลยทุกคน เบน มันชื่ออะไร เบนเซก แต่ว่าที่เมืองนอกอ่ะ มันจะเป็น บาซิรอนนะ เนี่ย 5% นะ แต่ว่าจะทาไว้ประมาณ 10-15 นาทีแต้มตรงที่มันเป็นสิวนะ เมษาจะแต้มตรงเฉพาะตรงที่มันเป็นสิวแค่นั้น คือเราจะไม่ทาทั่วหน้า เราจะไม่ทาทั่วหน้านะ ทาเฉพาะตรงที่มันเป็นสิว สิวอักเสบ มัน อันเนี้ยคือรับรองจากแพทย์ <laughs> รับรองจากแพทย์ผิวหนังแล้วนะว่า มันสามารถที่แบบช่วยเรื่องสิวอุดตันด้วย สิวอักเสบอะไรเงี้ย หน้าเมษาแบบดีขึ้นมากๆอ่ะ คือเราใช้แบบ ไม่ได้ใช้ทุกวันนะทุกคน แต่ว่า เราควรล้างหน้าให้ถูกวิธีนะสำหรับคนเป็นสิวอ่ะ นี่เราก็จะ ทาไว้ 15 นาที แล้วต่อไปเราก็จะมาล้างหน้ากันนะทุกคน เมษาไปเจอ TikTok หนึ่งของคุณหมอนะ แล้วคุณหมออ่ะบอกว่าตอนเช้าอ่ะใช้อะไรมั่ง ตอนเย็นใช้อะไรมั่ง เดี๋ยวเมษาล้างหน้าแล้วจะมาบอกทุกคนว่าขั้นตอนต่อไปต้องทำ นี่ ตอนนี้เราจะมาล้างหน้าแล้วนะ เมษาใช้โฟมล้างหน้าของ La Roche-Posay มันเป็นสูตรรักษาสิว เมษามีอุปกรณ์ช่วยในการล้างหน้า เพื่อให้มันล้างเข้าไปแบบ ใต้ชั้นรูขุมขนเลยนะ แบบดีมากอะ เครื่องนี้ซื้อไม่กี่บาทเองนะ พอเราล้างหน้าเสร็จแล้ว เราจะไม่เอาผ้าเช็ดนะทุกคน เพราะว่าผ้ามัน เป็นแหล่งสะสมของแบคทีเรีย เราจะใช้กระดาษทิชชู่ แบบ ไม่ใช่กระดาษแบบทั่วไปนะ มันสามารถที่จะแบบว่าซับน้ำมันซับอะไรอย่างนี้ได้นะ เพราะว่าถ้าเป็นกระดาษทั่วไปมันจะละลายไปกับหน้าเลย จากนั้นเมษาจะใช้โทนเนอร์เช็ดหน้าหลังที่เราล้างหน้าเสร็จแล้วนะ เพื่อดูว่า มันสะอาดไหม เมษาจะใช้ของอันนี้นะ ยี่ห้อนี้ก็เพิ่งเห็นเหมือนกันนะ ไม่รู้อ่ะ เพิ่งใช้อ่ะ นี่ อันนี้เลย เช็ดสิว ผิวแพ้ง่าย ลดสิว ลดรอยดำ แล้วก็รูขุมขน ซื้อมาจากวัตสันเลยนะ อันนี้เราไม่มีสปอนเซอร์ใดๆนะ ใช้สำลีแค่แผ่นเดียวนะ จากนั้นก็เช็ดหน้า เราจะมาดูว่าสำลีมันจะ ดำไหม อือหือ ยังดำอยู่เลยอะ แบบแสดงว่าเราล้างหน้าแบบไม่สะอาดนะทุกคน ถ้าเราล้างหน้าแค่อย่างเดียวอะ คือล้างหน้าไม่สะอาดเลย เนี่ยข้อดี <laughs> ของการเช็ดหน้าก่อนล้างหน้า แล้วก็เช็ดหน้าอีกรอบด้วยโทนเนอร์ที่ไม่ต้องล้างออก อันแรกคือที่เราเช็ดอะ เราต้องล้างออกนะ พอเราล้างหน้าเสร็จ โอ้โห ทุกคน สำลีอย่างดำอะ ไหนเราจะลองอีกแผ่นหนึ่งนะ ปกติถ้าเราล้างหน้าสะอาดอะ เช็ดแค่แผ่นเดียวเองนะ แต่อันนี้คือแบบ มันก็เช็ดหน้าดูเลย แบบหน้าสดเลยเนี่ย อันนี้คือแบบสิวแบบ เริ่มหายแล้วนะ นี่มีก็ตรงเนี้ย อันเนี้ยฝั่งเนี้ย เยอะเพราะว่ามันจะเป็นซ้ำๆ แต่ว่าการรักษาสิวอ่ะมันต้องใช้เวลานะทุกคน ไม่ใช่ว่าแบบอาทิตย์สองอาทิตย์เราก็จะหายนะ อือหือดำมาก นี่แผ่นที่สองแล้วเนี่ย คนดำอ่ะ แต่นี่ล้างหน้าเสร็จแล้ว เราให้หน้าแห้งก่อนนะ แล้วเราก็จะลง niacinamide อันเนี้ยเมษาก็ไม่มีสปอนเซอร์ใดๆทั้งสิ้น แต่ว่าเมษาใช้มาแบบ เมษาจะให้ดูนะ niacinamide เมษาใช้มาแบบหมดไปแล้ว3ขวดอ่ะ อันนี้คือขวดที่4นะ แต่ว่าเมษามีของ La Roche ด้วยนะ นี่ อันเนี้ยเขาบอกว่า ลบรอย มันสามารถแบบช่วยรักษาสิว สิวอักเสบอะไรเงี้ย แล้วก็ลบรอยดำ niacinamide 10% บวก zinc 1% นะ เราก็จะเปิดขวดมาแล้วก็บีบหัว นี่แบบนี้เลย แล้วเราก็จะบีบใส่มือนะทุกคน ห้ามบีบใส่หน้าเลยนะ เพราะว่ามันจะทำให้แบคทีเรียสะสม จากนั้นเราก็ไปลงที่หน้า ทาไปตรงไหนที่มันเป็นสิวอ่ะ มันจะรู้สึกแสบๆมากเลยนะทุกคน <laughs> แต่ว่าสิวมันแห้งไวมาก <coughs> ขออภัยในความที่เสียงแบบ เสียงหาย อันนี้มันจะซึมเร็วมาก นี่ ตอนเช้าเมษาก็จะลง niacinamide ก่อน แล้วจากนั้นก็จะใช้ นี่เลยทุกคน อันนี้คือใช้จริงนะ skinoren เนี่ยแพทย์ผิวหนังเขาบอกว่ามันสามารถรักษาสิวแล้วก็รักษาฝ้าได้ด้วย พวกรอยดำอย่างเงี้ยมันก็จะจางด้วยนะ แล้วพวกสิวอุดตันอย่างเงี้ยมันก็จะไปกัดกินสิวอุดตันด้วยนะทุกคน เมษาใช้อันนี้คือแบบสิวมันขึ้นมาน้อยมากๆ อันนี้คือเรื่องจริงเลยใช้มาแบบ น่าจะประมาณเดือนหนึ่งแล้วมั้ง ใช่เดือนหนึ่งแล้วนะ อันนี้คือใช้ได้นานมากเนี่ย เห็นไหมใช้จริง <laughs> จากนั้นเราก็จะทาทั่วหน้า แต่ว่าหน้าผากของเมษาไม่เป็นสิวนะ เป็นแค่ช่วงตรงคางแล้วก็บริเวณแก้ม แต่ว่าแก้มนี้เริ่มหายแล้วมีแต่ รอยเหลืออยู่ แล้วก็ เป็นหลุมสิวเล็กน้อย นี่มันก็ซึมเข้าแล้ว จากนั้นเราก็จะใช้ มอยเจอไรเซอร์ ขาดไม่ได้เลยนะทุกคน เพราะว่ามอยเจอไรเซอร์สำคัญมาก มันทำให้ผิวชุ่มชื้น ถ้าผิวเราแห้งอ่ะ มันทำให้เป็นสิวได้นะ เมษาใช้ของ Ordinary เป็น มอยเจอไรเซอร์ ธรรมชาติ แล้วก็บวก HA ด้วย อันนี้เราไม่มีสปอนเซอร์ใดๆ เราก็จะ บีบมาเลย แบบเยอะไหม ทาไปเยอะๆเลย ไม่เป็นไรหรอก ไม่ต้องกลัวเปลือง <laughs> มันเป็นแบบเหมือนเนื้อครีมนะทุกคน ถ้าใครที่แบบไม่ชอบเนื้อครีมอะไรอย่างเงี้ย ก็สามารถไป หาซื้อเนื้อที่มันเป็น เป็นเจลเหรอ <laughs> ไม่เป็นใสๆอ่ะ เขาเรียกว่าอะไร <coughs> เป็นมอยเจอไรเซอร์แบบว่าซึมเร็วอะไรอย่างเงี้ย แต่อันนี้มันจะแบบ <laughs> ซึมช้าหน่อยนะทุกคน คือแบบโบกเยอะๆเลยมอยเจอไรเซอร์ ตอนแรกเมษาก็ไม่รู้นะ เคยใช้แต่ว่าใช้เฉพาะกลางคืนนะ แต่ทีนี้ เราก็ชอบไปดูแบบ หมออธิบายหมอบอกอะไรอย่างเงี้ยว่า มอยเจอไรเซอร์มันดีนะ ตอนแรกเมษาใช้แค่ของ La Roche อันที่เมษาเคยรีวิวไปอ่ะ ที่แบบช่วงแรกๆที่เป็นสิวเยอะมาก แต่ว่ามันหายนะ แล้วหลังจากนั้นเหมือนแบบว่า ร่างกายมันต่อต้าน อันนั้นเมษาก็ยังใช้อยู่นะ ของดูโออ่ะ บวกอ่ะ จะใช้แต้มสิว สิวยุบดีมาก นี่แล้วมันก็จะมีอีกอันหนึ่งเป็นเหมือนมอยเจอไรเซอร์เหมือนกันเป็นของ La Roche นะ B5 แบบ อันเนี้ย ดี เมษาใช้จะหมดแล้ว <laughs> อันนี้ต้องเขย่านะเพราะว่ามันจะหมดแล้วอะราคาประมาณ10 ยูโรไหมอะหรือ8 ยูโรนี่แหละตาม ที่เนี่ยเวลาซื้อครีมอะไรเงี้ยต้องไปซื้อที่ร้านขายยานะทุกคน มันไม่ได้มีช็อปเหมือนบ้านเรานะ ถ้าไม่ซื้อที่ร้านขายยาก็ ซื้อในเน็ตสั่งออนไลน์เอา อันนี้ก็เป็นเหมือนมอยเจอไรเซอร์ดีมาก B5 มันช่วยให้แบบว่าที่หน้าที่เป็นรอยแดงอะไรเงี้ย มันหายไปด้วยนะ นี่เห็นไหมทุกคน จากนั้นเราก็ทาครีมกันแดด ครีมกันแดดเมษาก็ใช้ของ La Roche เหมือนกันแต่ว่ามันเป็นแบบน้ำนะ นี่แบบน้ำแบบนี้เลย เพราะว่าเมษาเคยใช้แบบเนื้อครีมแล้วมันไม่ถูก มันใช้ไม่ได้ ก็เลยแบบใช้แบบน้ำ การทาครีมกันแดดนะ ถ้าเราแบบว่า ทาแบบถูๆแบบเนี้ย มันไม่ทำให้มีประโยชน์นะ เมษารู้ได้ไง เมษาชอบไปดู TikTok ของหมออะไรเงี้ย <laughs> แล้วก็แค่ แต้มๆไปอย่างนี้แหละ แต่ว่าถ้าคนที่ใช้แบบสเปรย์ก็ดีนะ มันสามารถที่จะซึมเข้าไปกับผิวเราได้เลย จากนั้นถ้าใครที่แบบว่าหน้ามันหรืออะไรเงี้ย เราสามารถที่จะทาแบบ แป้งฝุ่นได้นะ แต่สำหรับคนที่แต่งหน้าก็คือแต่งได้ตามปกติเลย เราสามารถที่จะทาแบบคอนซีลเลอร์ก่อนแต่งหน้า แต่ว่าวันนี้เมษาไม่ได้ไปไหนนะ เมษาก็จะทาครีมบำรุงแค่นี้
นี้เมษา
ก็มาบอก เคล็ดลับคนเป็นสิวแค่นี้แหละ คือนี่เลยก่อนล้างหน้า ใช้สำหรับคนเป็นสิว แล้วก็ใช้โฟมล้างหน้าสำหรับคนเป็นสิว จากนั้นก็ใช้โทนเนอร์สำหรับคนเป็นสิว แล้วก็ใช้ niacinamide แบบช่วยเรื่องสิวดีมาก แล้วก็ skinoren คือไม่แพ้เลย แต่ถ้าคนแพ้มันจะรู้สึกแบบว่าแสบๆอย่างนี้ เราก็สามารถที่จะทาแบบ วันเว้นวันได้นะทุกคนดีมาก แล้วก็ลงครีมกันแดดคือเนี้ยที่ใช้เนี่ย แล้วก็แป้งก็จะหมดแล้วนี่ที่เมษาใช้เลย ใช้จริงแบบรีวิวจริงเลย เพราะว่าหน้าหายจริงก็ลาทุกคนไปก่อนนะ
นี้เมษา
เปิดหน้าสดเลยจ้า บ๊ายบาย